ตัวแค่นี้เองนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ก็รอดูนะครับ เมื่อไหร่จะเดี๋ยวรอดูตอนโตนะครับ ทุกคนก็ติดตามรอดูกันได้เลยนะครับ รอดู
นะทุกคน อันนี้มันไม่ใช่ชายอัปลักษณ์แน่นอนนะครับ ผมจำรูปทรงได้
สวัสดีครับ ผมเลเดินเข้าป่านะครับทุกคนครับ ในวันนี้ผมเดินทางมาหาผู้หญิง แล้วก็ชายอัปลักษณ์นะครับ ที่อาศัยอยู่ด้วยกันในท่อนไม้นะครับ ทุกคนนะ ซึ่งต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผัวเมียกันนะครับนะ วันนี้ผมอยากจะมาเยี่ยมเยี่ยมดูลูกของเขาสักหน่อยนะครับนะ เนื่องจากว่าเมื่อวานผมผมก็ไม่เห็นนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาดูนะครับ แล้วก็วันนี้เดินทางมาคนเดียวเลยนะ คิดว่าตอนนี้พวกเขาก็น่าจะอยู่แหละ โดยที่ผมเนี่ยได้นัดกับพวกเขาไว้ละ บอกว่าให้ออกมาหาผมช่วงเย็นหน่อย อุ้มลูกมาด้วยนะครับ ผมอยากจะเข้าไปดูลูกของของของนางนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวเรารอดูคลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับ นะว่าวันนี้ลูกของเขาเป็นไงบ้างนะครับนะ เพราะว่าต้องบอกว่าอยู่ในป่าอย่างนี้เขาเลี้ยงดูไม่เหมือนคนทั่วๆไปนะทุกคนนะ เลี้ยงคนละอย่างกันเลยนะ แต่เขามีวิธีเลี้ยงของเขาให้โตได้ให้ให้อยู่รอดได้นะครับ นะ ต่างจากเด็กทั่วไปนะครับ แน่นอนเลยนะ โอเค เดี๋ยวรอติดตามกันเลย ผมมาหาชายอัปลักษณ์ด้วยนะครับ คือวันนี้ไม่ได้พาลุงชัยมานะ เมื่อวานลุงชัยเมื่อลืนลุงชัยทะเลาะกับชายอัปลักษณ์ทุกคน คือแบบเขาเข้าใจผิด เขาคิดว่าลุงชัยจะมาจีบอ่าภรรยาของเขานะครับ นะ เขาคิดอย่างนี้นะ ก็เลยเดินทางเข้ามาแบบผลักหัวลุงเลยอะลุงลุงเองก็โกรธมากเลยตอนนี้ แต่ว่าผมก็บอกลุงไปละ จริงๆผมจะบอกว่าผมจะเข้าไปคุยก่อนแหละ แต่ว่า ลุงอ่ะ ลุงอ่ะ ลุงก็บอกให้ผมว่า เออ เอ็งรออยู่นี่ก่อนก็ได้ตอนแรกอะนะ ลุงชัยบอกผมแบบนี้ เดี๋ยวลุงเข้าไปคุยให้ ลุงจะเข้าไปบอกคำแนะนำบอกอะไร แต่ว่าชายอัปลักษณ์อ่ะเขาใจร้อนนะครับ ทุกคนไม่ถามไม่อะไรเลย เขามาผลักหัวลุงเลย ก็ไม่เป็นไรทุกคนนะ ลุงชัยก็ไม่ได้คิดว่าคงโกรธก็โกรธไม่นานหรอก ลุงเป็นคนแบบนี้แหละนะครับ ทุกคน ก็คงจะหายโกรธแหละหินเยอะมาก ให้ดูวิวบรรยากาศรอบๆด้วย โดยรอบตรงนี้กันไปก่อนนะครับ นะ แล้วเดี๋ยว อ่า หญิงผู้หญิงนะครับ ภรรยาของชายอัปลักษณ์ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ อืม ตอนนี้ยังไม่ออกมา ก็ดูรอบๆกันไปก่อนนะครับ ข้างล่างนู่นก็เป็นสายน้ำนะครับ น้ำแรงมาก ที่ผมอยากกลับมาไม่ใช่อยากกลับมาทำอะไรนะอยากกลับมาดูไอ้เจ้าตัวน้อยนะครับ น้องแบบว่าหน้าตาน่ารักมากรู้สึกว่าถูก ถูกโฉลกกับผมยังไงไม่รู้นะครับนะรู้สึกอย่างนั้นนะครับเฮ้ยเดี๋ยว ด้านหน้านี้ผมเจอน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนกับน้ำอะไรเอ่ยทุกคนลองดูกันนะครับ น้ำมันสีแปลกมากนะครับอยู่ในแก้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ แต่ว่ามันก็คุ้นๆอยู่นะพูดถึงน้ำนี่ คุ้นเอาเรื่องเลยแหละ โอ้ อันนี้เป็นแก้วอัดอัดยาพิษทุกคนจำได้ไหมที่ผมเคยทำเอาไว้อะ นี่ เมื่อก่อนที่ อ่าเผ่าคนป่าเนี่ยมาอาศัยอยู่กันตรงนี้ นี่ผมก็ทำ ที่อัดยาพิษนะครับ เป่าเข้าไป แก้วนี้นานมากๆแล้วยังอยู่เลยนะครับ วันนั้นผมวางทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าพวกเผ่าคนป่าเขาไปไหนกันแล้วนะครับผมเองก็ไม่เจอแล้ว รอรอกันไปก่อน เดี๋ยวก็คงจะออกมาแล้วแหละ หนามเยอะนะครับทุกคนตรงนี้ หนามอย่างเยอะเลยนะครับ ออกมายัง นู่นหรือเปล่า เหมือนจะออกมาละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องบอกว่าตอนแรกที่ผมเจอเธอนะผมเจอนางคนเนี้ย อาศัยอยู่ในป่าลึกเลยนะครับตอนเนี้ย ผมก็บอกว่าเออไว้ผมเนี่ยจะมาเที่ยวหามาอะไรบ่อยๆให้ ให้เธอแบบเข้ามาอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยตอนเนี้ยก็คือไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านมากละ ตอนแรกนี่ยังไกลเลยทุกคนผมคิดว่าถ้าผมมาหาแล้วมันจะลำบากผมก็เลยอ่าให้เธอมาอยู่ ใกล้ๆนะครับเวลานั้นผมจะได้ช่วยเหลืออะไรได้ง่ายนะครับ เอาแล้ว สาสามีของเธออยู่ไหนอะ ไม่ไม่อยู่ด้วยเหรอครับ แล้วอยู่ไหนอะ ไม่รู้ อยู่ตรงไหน อ๋อ ไปนู่นเหรอไปข้างนอกใช่ไหม แล้วนี่อยู่คนเดียวเหรอ อยากอยากมาดูลูกอะ ยังอยู่ไหม ยังอยู่เลยนะทุกคนนี่เขาอุ้มลูกอยู่ เราเราขอเข้าไปอุ้มได้ไหม แป๊บแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราเข้าไป โหอากาศร้อนมากเลยทุกคน นี่ขนาดช่วงเย็นนะ อากาศอย่างร้อนเลยอะแล้วยุงเนี่ยชุกชุมเลยตรงเนี้ย ยุงโคตรเยอะนะครับ ดูดิ ผมเข้ามาพักเดียวยุงเนี่ย ดูดเลือดผมเต็มแขนไปละ เดี๋ยวเข้าไปอุ้มลูกของ อ่าเขาดีกว่านะครับ ว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ เราเราลืมชื่อเธอเลยอะ ฟ้าผ่า ไม่ใช่ฟ้าผ่าฟ้าร้องทุกคนได้ยินกันไหมดังเอาเรื่องเลยนะ ฟ้าร้องนะครับ ไปเดี๋ยวเขาไปอุ้มลูกเขาดีกว่า แล้วนี่อยู่คนเดียวเหรอ แล้วสามีของเธอไปไหนแล้ว ไหนไหนขออุ้มหน่อยสิ ว่าแต่ชื่ออะไรนะเธอชื่ออะไรนะ ฮะ เธอชื่ออะไรนะ ฮะ ขึ้นมานั่งนี่ได้ไหม ขึ้นมานั่ง อันนี้ยังหลับอยู่เลยนะทุกคนนี่ ตัวเล็กเลยนะทุกคนตัวนิดเดียว หลายเดือนเหมือนกันละเห็นเขาบอก สามเดือนแล้วมั้ง ตัวแค่นี้เองนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ก็รอดูนะครับเมื่อไหร่จะเดี๋ยวรอดูตอนโตนะครับทุกคนก็ติดตามรอดูกันได้เลยนะครับรอดูน้องโตนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ อ่ะ อ่ะ ลูกของเขา อุ้มลูกอยู่ตรงนั้น ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนั่นนะ ลูกของเขา นี่ก็อุ้มให้ดูแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็ชื่นใจละได้มาดูลูกของเขา นะครับ ก็ยังอยู่ดีกินดีนะครับ ก็ถ้าออกมานานแล้วเข้าเข้าไปข้างในเลยนะ อยู่ข้างนอกเนี่ยอันตรายเดี๋ยวลูกลูกลูกของเธอแบบไม่สบายด้วย ข้างนอกเนี่ยอันตรายยุงเยอะด้วย ไหนขอดูลูกใหม่ได้ไหม ดูแบบให้เห็นชัดๆหน่อยได้ไหม ดูก่อน เจอไหม นั่นแหละ วันนี้เขาก็ไม่อยากให้ถ่ายใกล้นะครับทุกคน ใบ อะไรใบหน้าอะไรของเขาอย่างเงี้ยเขาเป็นอย่างอย่างว่าเขาเป็นคนลึก เขาเป็นบุคคลลึกลับนะครับทุกคน เขาก็ไม่อยากให้ใครเนี่ยมา เจอเขาหรือว่ารู้จักเขามากมากไปกว่านี้นะครับ อย่างว่าเขาผมเคยช่วยพวกเขาไว้ นะครับพวกเขาก็เลยแบบ อ่า ให้อนุญาตให้ผมถ่ายนะครับนะผมถ่ายได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ เดินทางกลับไปที่นู่นแล้วนะครับ ก็ให้นาง อ่าอยู่กับลูกสองต่อสองกันไปก่อนนะครับ คือผมนะครับบอก กับเธอว่าผมจะเดินทางกลับแล้ว แต่ตอนนี้ผมแอบแอบดูอยู่นะครับ ผมอยากจะรู้ว่าชายอัปลักษณ์อยู่ที่นี่อยู่หรือเปล่า นะครับแล้วก็ถ้าอยู่ เขาดูแลผู้หญิงคนนี้ดีหรือเปล่านะครับ ผมก็อยากรู้นะครับ นะเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมจะได้ช่วยได้นะ แต่ถ้าเขาดูแลดีแล้วผมคนนี้นะครับ ก็จะเดิน ออกไปจากที่นี่นะครับแล้วก็จะไม่มาหาพวกเขาแล้วนะครับ แต่ ใดๆคือผมอยาก ผมอยากดูลูกเขานะผมชอบมากนะครับใบหน้าหน้าตาน่ารักมาก นะครับแล้วแบบต่างจากเด็กทั่วไปเลยนะครับอาศัยอยู่ในป่า โดยที่ไม่ร้องสักแอะเลยนะครับ
เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยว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 ก่อน เมื่อกี้นะครับ ตรงหลังต้นไม้นะครับ เหมือนมีอะไรแอบมองอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาผมได้ฝาดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูก่อน ไอ้ตรงหลังต้นไม้ทุกคนลอง สังเกตดูดีๆมันมันมีคนแอบมองอยู่ ไม่รู้ว่าเขาเห็นผมหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมซูมจากระยะไกลเลยนะครับ เหมือนเขาออกมานั่งเล่นแล้วก็อุ้มลูกเขา ชัดเลยตอนนี้ เหมือนมันมีคนแอบดูนะทุกคน อันนี้มันไม่ใช่ชายอัปลักษณ์แน่นอนนะครับ ผมจำรูปทรงได้ ต้องเอารีบต้องรีบเอามีดอาคมที่ลุงชัยปลุกเสกออกมาละ ผมว่าไอ้นี่มันมีพิรุธอะทุกคน เหมือนเขาอุ้มลูกอยู่แล้วมันแอบมองอะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆกันดีกว่า เข้าไปดู เข้าไปดูกันใกล้ๆดีกว่าทุกคนผมว่า ไอ้คนนี้มันแปลกๆนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆกัน
แต่ตอนนี้ผมเข้ามาใกล้ๆแล้ว มีมีใครแอบมองเองอยู่นั่นอะ เจอเปล่า เดี๋ยวใครอะ ฮะ บ้านบ้านอยู่ไหน แล้วมาแอบมองทำไมเนี่ย ผมว่าคุณมีพิรุธนะ คุณคุณมาจากไหน ฮะ อย่ามามั่ว ผมเห็นคุณแอบมองอยู่หลังต้นไม้นี่นานละ รู้จักรู้จักเขาไหม ไม่รู้ด้วย เอ็งเอ็งจะมาทำอะไร เอาดีๆ จะบอกไม่บอก มึงใคร
เดินนี่ละ เมื่อกี้ผมผมผมตั้งกล้องดูอยู่ฝั่งนู้นทุกคน เห็นมันมาแอบมองอยู่ตั้งนานละ
เอ็งเอ็งเป็นใครเนี่ย สรุปเอ็งเป็นใคร
คุยได้ก็ไม่คุยนะทุกคนสายหัวอย่างเดียว
กูถามว่ามึงเป็นใคร
มือนี่
เฮ้ย ได้ยินที่คุยหรือเปล่า เฮ้ยมึงได้ยินไหมเนี่ย มึงได้ยินกูไหม ชิบหายคุยด้วยก็ไม่คุย แอบยืนมองตั้งนานละ ไอชิบหายคุยด้วยก็ไม่คุยบ้านมึงอยู่ไหน เฮ้ย หูมึงตึงเหรอ มึงมึงได้ยินกูไหมเนี่ยกูคุยด้วยเนี่ย มาแอบมองทำไม เฮ้ย เดี๋ยวรีบรีบกลับเข้าเมืองเลย รีบรีบพาลูกกลับเข้าเมืองเลย แต่ว่าแม่ง มันมีพิรุธจัดเลยอะ ทุกคนคุยได้ก็ไม่คุยนะครับ ผมผมแอบดูจากระยะไกลผมเห็นมันมองมันมองอยู่ตรงนี้ มันมองอย่างเดียวเลยทุกคน สายตามันแบบว่าอยากอยากจะกินเด็กอะ เนี่ยมันแอบมันแอบมองอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเมื่อกี้ผมตั้งกล้องอยู่ไกลเลยนะครับทุกคน ก็อย่างว่านะผมว่าละมันแปลกๆนะครับ มันมาแอบมองแบบพักใหญ่ๆเลยอะ เวลาผมมาคุยด้วยก็ไม่คุยนะครับ เข้าไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมเองก็คงจะต้องรีบกลับแล้วนะครับเพราะตอนนี้มืดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรีบกลับเข้าเมืองเลยบ๊ายบายครับ ไปแล้ว หายเข้าไปแล้วนะครับ หายเข้าไปข้างในแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ ผมว่ามันแปลกๆสายตาของมันแบบว่า อยากอยากกินเด็กยังไงอย่างนั้นอะ แล้ว เสียงมันมัน ผมได้ยินชัดเลยตอนที่ผมเข้ามาใกล้นะครับ แล้วแบบว่า เมื่อกี้นะ ผู้หญิงอะ แฟนของชายอัปลักษณ์เชื่อด้วยนะครับทุกคนเหมือนกับแบบ กำลังจะมานั่งคุยกันด้วย แล้วทีนี้ผมมาเจอก่อนนะครับเหมือนดึงสติเธอได้นะครับแล้วก็ ผมให้เขาเนี่ยรีบเข้าไปในเมืองเลยนะครับ กลัวว่าจะเป็นอันตรายนะ แต่ไอคนเมื่อกี้ผมผมคิดว่ามันไม่ได้มาดีชัวร์เลยนะครับเพราะว่าผมผมมาที่นี่หลายครั้งละ ผมไม่เคยเจอเขาเลยนะครับ คือแบบว่า โผล่โผล่มาก็โผล่มาเลยอะแล้วก็ที่จะหายก็หายเลย ประเด็นประเด็นคือผมคุยด้วยไม่คุยกับผมเนี่ยแหละ นะ มองออกทุกคน มองออกเลย สังเกตตรงดวงตานะครับ ถ้าเป็นคนอะปกติจะกระพริบตาคุยกับเรา อันนี้ ไม่กระพริบตาไม่ว่าไม่คุยกับผมเลย เนี่ยแหละ ผมถึงมองว่ามันแปลก แปลกมากๆเลยทุกคน แน่นอนผมเชื่อว่ามันไม่ได้มาดีหรอก
ดีนะผมให้เขาเข้าไปในเมืองละ แต่เดี๋ยวผมเองคงจะต้องรีบเดินทางกลับเหมือนกันละ นะเพราะว่าผมเหมือน ขัดขวางมันอะขัดขวางมันให้ไม่ให้มันน่ะไม่ได้กินเด็ก มันน่าจะโกรธผมน่าดูเลยนะ นี่ผมมีมีดไง มัน มันน่าจะกลัว แต่เดี๋ยวผมคงจะต้องรีบเดินทางกลับแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยว ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ไป